แต่งหน้าภายใน 3 นาที สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราไม่ได้กลับมาพบกับคลิปแบบนี้นานมากๆแล้วนี่ท่าอะไรคือแบบมันนานจริงๆทุกคนก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำวันนี้ก็เช่นกันนะคะแก้วได้รับ challenge นะคะมาจากทางจุฬาเฮิร์บให้แต่งหน้าภายใน3นาทีเนื่องด้วยเราก็อยู่ในวงการการแต่งหน้ามาสักระยะเกือบ10ปีได้นะคะลุคในวันนี้ของเราเนี่ยก็จะต้องแน่นวันนี้นะคะที่แก้วคิดในหัวไว้นะคะคิดภาพก็คือจะเหมาะกับการไปงานหรือว่าไปทำงานแบบฉบับการเร่งรีบแต่ว่าหน้าเนี่ยก็ต้องแน่นได้ครบทุกอย่างภายใน3นาทีมาลุ้นกันว่าแก้วจะทำสิ่งนี้ได้หรือเปล่าและแน่นอนนะคะวันนี้แก้วมากับแบรนด์จุฬาเฮิร์บใช่ไหมนำตัวนี้ก่อนใครที่มีชีวิตที่เร่งรีบมากต้องการความเร่งรีบแนะนำตัวนี้ค่ะตอบโจทย์ก็คือจุฬาเฮิร์บนะคะดีดีครีมแตงโมนั่นเองดีดีครีมที่มีกันแดดในตัวนะคะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะก็คือบวก3ตัวนะและตัวนี้นะคะเขาก็ยังเป็น makeup base ในตัวด้วยนะคะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นได้นะคะเรียกว่าสะดวกง่ายนะคะเป็นของถูกและดีที่ควรมีเลยก็ว่าได้ทาแล้วอ่ะเขาจะไม่วอกไม่ลอยนะคะวันไหนที่เราเร่งรีบเนี่ยตัวเดียวจบได้เลยหรือว่าถ้าใครที่ต้องการแต่งหน้าแน่นๆนะคะก็สามารถทาตัวนี้ลงไปก่อนนะคะแล้วก็ลงรองพื้นจะทำให้รองพื้นแล้วก็เมคอัพในวันนั้นๆเนี่ยติดทนมากขึ้นเขาและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเขากันเหงื่อแล้วก็กันน้ำด้วยค่ะเรามาดูคร่าวๆในส่วนของสารสกัดหลักๆของเขานะคะตัวนี้สารสกัดหลักๆเขาเนี่ยมาจากเปลือกแตงโมทุกคนช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะแล้วก็มีกลูตาไทโอนด้วยช่วยให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองแล้วก็มีน้ำแร่ฝรั่งเศสนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะให้ดูก็คือเนื้อเขาเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำแร่ฝรั่งเศสอ่ะเดี๋ยวขอบีบ ให้ดูนี่เลยนะคะอันนี้คือเนื้อของเขาเดี๋ยวแกจะ ทาให้ดู นี่เห็นไหม เขาก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นโดยการแตกตัวเป็นน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็จะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสกลิ่นเขาหอมด้วยนะคือหอมอ่อนๆหอมไม่ฉุนอะคือกลิ่นดีเลยจะทาแขนฝั่งนี้ให้ดูเทียบกับแขนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพโอเคจะเห็นได้เลยนะคะว่าข้างที่ทาเนี่ยก็คือจะไบรท์ขึ้นกว่าข้างที่ไม่ได้ทา ชัดเจนอยู่นะ เนี่ยเห็นปะและที่สำคัญของเขานะคะก็คือราคาไม่แพงจับต้องได้นะอันนี้ก็คือราคาแค่39บาทหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยง่ายด้วยสะดวกนะมีไว้ไม่เสียหายมาค่ะขยับมาใกล้ๆกันนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะมาต่อกันที่ขั้นตอนที่ตื่นเต้นมากๆแล้ว วันนี้แก้วขอใช้สมาธินะเพราะว่าอยากจะ เสียงแหบเลยอะขอสงบนิ่งเดี๋ยวแกจะเปิดเพลง Let Me See ของจุฬาเฮิร์บนะคะ2รอบคือเพลงเขาเนี่ยจะรอบละ1นาทีครึ่งใช่ไหมแล้วก็จะเปิด2รอบให้เพื่อนๆฟังระหว่างที่แก้วทำสมาธิในการแต่งหน้าไปด้วยให้ทุกคนมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะอุ้ยแกตื่นเต้นเดี๋ยวแกจะกดเริ่มแล้วนะ1เริ่ม แล้ว
Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร ยังไม่อยากเชื่อสายตา ดีดีครีมแตงโมช่วยให้ชุ่มชื้น เท่าที่สืบก็รู้มา คงเหมือนแต่งหน้าในยามตื่น ไม่ต้องคิดแค่ลองใช้ โดดเด่นสดใสเป็นตัวเอง เพราะทุกอย่างที่พูดมา ไม่ต้องรอช้า show your way Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร ยังไม่อยากเชื่อสายตา ดีดีครีมแตงโมช่วยให้ชุ่มชื้น เท่าที่สืบก็รู้มา คงเหมือนแต่งหน้าในยามตื่น ไม่ต้องคิดแค่ลองใช้ โดดเด่นสดใสเป็นตัวเอง เพราะทุกอย่างที่พูดมา ไม่ต้องรอช้า show your way Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร Let me see, let me see จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโมกันแดด สวยเนียนใสจนติดใจ บำรุงให้แล้วไม่ต้องรอใคร
เฮ้ยหมดเวลา เสร็จแล้วทุกคนรีบมากเมื่อกี้นี้คือแบบมือไม้สั่นเลยเดี๋ยวจะให้ดู detail ใกล้ๆแล้วกันเนาะว่า ก็แน่นอยู่นะแน่นกว่าแบบ3นาทีที่เคยแต่งมาแต่ก่อน ครบอะได้มีอายไลเนอร์ด้วยได้ดัดขนตาด้วยนะแล้วก็ปัดแก้มคือทำครบทุกอย่างเลยแต่อาจจะแบบ ไม่ได้แน่นเท่าดั่งที่ใจหวัง3นาทีก็ออกใช้ชีวิตได้เลยนะก็เป็นประมาณนี้ถ้าแก้วเองเนี่ยประเมินตัวเองเนี่ยคิดว่าให้ผ่านนะใน3นาทีลุคนี้สามารถใช้งานได้จริงแก้วสามารถออกไปข้างนอกได้ก็จะบอกว่าแบรนด์จุฬาเฮิร์บทำดีดีครีมออกมาได้ดีเลยนะใช้งานง่ายสะดวกนะคะแล้วก็ช่วยปรับผิวให้ใสขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะจากตอนแรกที่ดูโทรมๆซึมๆนะคะอันนี้ก็คือปรับให้ดูผิวดูสวยขึ้นและเขายังมีบำรุงในตัวด้วยพูดได้เลยว่าวันนี้ลุคอะไรก็ไม่สู้ลุคไปซื้อจุฬาเฮิร์บแล้วค่ะทุกคนต้องไปจัดไปลองกันใครลองแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้ประมาณนี้แหละ challenge ตัวเองมา3นาทีคนวันนี้ลากันไปแล้วนะคะ ยังไม่หายตื่นเต้นเลยเดี๋ยวไปตื่นเต้นต่อก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย